สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพาไปดูบ้านเว้าแหว่งตามหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ และก็จะมีวิธีแก้ไขด้วยค่ะ ไปพาไปตามชมกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีหลังคาคลุมไปสองส่วน เดี๋ยวลองเดินมาดูกันหลังคามาถึงตรงนี้นะคะ มุงหลังคามาถึงตรงนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะของหลังบ้านเว้าค่ะ ตรงตรงมุมนี้เลย ก็จะเป็นสุดกำแพงด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นมุมนี้ส่วนพื้นที่เว้านี้นะคะ ก็ประมาณสองเมตรยี่สิบได้ ซึ่งเป็นลักษณะของพื้นที่เว้าหลังบ้าน เพราะเกินเมตรห้าสิบ แต่ถ้าว่าพื้นที่ส่วนหลังบ้านนะคะ ถ้ามันเป็นที่แหว่งก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่เกินแหว่งไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบค่ะ พื้นที่ที่เว้าแหว่งนะคะ เกินจากหนึ่งเมตรห้าสิบขึ้นไปจะเป็นพื้นที่เว้าค่ะ บ้านที่เว้าแหว่งนะคะ ก็ต้องระวังการเจ็บป่วยของคนในบ้านค่ะ ตามศาสตร์ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ เท่าที่ได้ไปศึกษามา แล้วนำมาปรับใช้กับบ้านของตัวเอง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในบ้าน ส่วนการที่จะเกิดผลเสีย กับการอยู่บ้านเว้าแหว่ง จะเกิดกับผู้ใด ก็ต้องมาดูกันในลักษณะนี้ค่ะ อย่างกรณีบ้านหลังนี้ มีส่วนที่เว้าแหว่งอยู่ด้านหลัง ของตัวบ้านในฝั่งซ้าย ซ้ายมือนะคะ ก็จะเกิดผลเสียกับ ผู้ชายที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ จะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นเป็นอันดับแรก และ ถึงผ่าตัด ถ้าจะดูว่า บ้านเว้าแหว่ง จะเกิดผล ร้ายแรงแค่ไหน ก็ดูในส่วนของพื้นที่ที่เว้าแหว่ง ถ้าพื้นที่ จาก ตัวของบ้านหรือจากผนัง หลังบ้านนะคะ มันมีพื้นที่เว้าแหว่งเล็กน้อย ห้าสิบ ห้าสิบเซน หรือหนึ่งเมตร หรือว่า เมตรห้าสิบ ก็จะเป็นลักษณะ ของ บ้านแหว่ง ถ้าแหว่งแค่ไม่ถึงเมตรห้าสิบ ก็จะมีผลเสีย เช่นเจ็บป่วยผ่าตัด แต่ไม่ถึงกับต้องขั้นถึงเสียชีวิตนะคะ ถ้ามีพื้นที่ เว้าแหว่ง หลังบ้าน เกินเมตรห้าสิบขึ้นไป ก็จะ เป็นลักษณะของบ้านเว้าค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของบ้านเว้าก็จะมีความรุนแรงที่มากขึ้นไป ตามขนาดพื้นที่หลังบ้าน ที่เว้านะคะ ถ้าพื้นที่เว้าถึง ขนาดหนึ่งห้อง คือ สามถึงสี่ เมตร หากว่าตรงนี้ ด้านซ้ายมือ เป็นฝั่งของผู้ชายที่อาศัยอยู่ในบ้าน ก็จะเกิด การเจ็บป่วย เกิดอุบัติเหตุ ต้องผ่าตัด จนถึง อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เพราะสิ่งนี้ก็ต้อง พึง ระมัดระวัง ป้องกันไว้ก่อน เพื่อให้ไม่เกิด การเจ็บป่วย อุบัติเหตุผ่าตัด จนถึงขั้นรุนแรงจนถึง ชีวิต ซึ่งอาจจะเกิดกับผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหรือผู้ชาย ที่อยู่ในบ้านอาจจะเป็นตัวเราหรือคนที่เรารัก ซึ่งจากการที่ศึกษาดูศาสตร์จากตี่ลี่ฮวงจุ้ย มานะคะ ก็จะมีวิธีการแก้ไขอยู่ สิ่งที่เป็นบ้านเว้าที่เกิดขึ้นมานี้ มันเกิดขึ้นได้ เราก็ต้องมีวิธีแก้ได้เช่นเดียวกัน จากการที่ศึกษา มาจากที่อาจารย์ได้ให้ข้อแนะนำก็จะมีวิธีแก้ไขอยู่ สิ่งแรกก็คือ การมุงหลังคาให้เต็มพื้นที่ที่เว้านะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำการมุงหลังคา ส่วนที่เว้าได้ ก็จะมีวิธีที่สอง วิธีที่ทำได้ง่ายอีกอย่างก็คือการขุดบ่อเลี้ยงปลาอยู่ตรง มุมส่วนที่เว้านี้นะคะ จะเลี้ยงปลาเล็กปลาใหญ่อะไรก็ได้แต่ให้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ เพื่อที่จะให้ ธรรมชาติประสาน ส่วนพื้นที่เว้ากับตัวบ้าน หรืออาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นการที่นำอ่างบัว ใหญ่ๆหน่อยนะคะ พร้อมกับ เลี้ยงปลาไว้ด้วยค่ะ มีอ่างบัวเลี้ยงปลาเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของธรรมชาติ ก็สามารถทำ แบบ นี้ได้เลยนะคะ ตรงส่วนเว้าของบ้านนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่เว้าประมาณ สองเมตรยี่สิบ เป็นลักษณะของบ้านเว้าแล้วนะคะ แล้วก็ แก้ไขโดยวิธีง่ายๆ ก็นำอ่างบัวแบบนี้ มาตั้งไว้ ตรง พื้นที่ในส่วนที่เว้าค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์ โดยนำเอาปลาหางนกยูงเป็นฝูงนะคะ มาเลี้ยงไว้ในอ่างบัวด้วย ปลาหางนกยูงก็เป็นเป็นปลาที่เลี้ยงได้ง่าย ขยายพันธุ์ไว แล้วก็ ทนต่อสภาพอากาศ นี่เป็นปลาหางนกยูง ตัวเล็กๆ เป็นลูกปลาหางนกยูงค่ะ ออกมาเป็นฝูงๆเลย ปลาหางนกยูงก็มีประโยชน์ก็จะกิน ลูกน้ำของยุงลาย เพื่อลดการแพร่พันธุ์ของยุงลายค่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์กับการชมคลิปวิดีโอนี้ ในสถานที่จริงๆ ในส่วนของหลังบ้านส่วนเว้า ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถนำไปวิธีการแก้ไขนี้ไปปรับใช้กับที่บ้านของท่านได้ง่ายๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพของคนที่อยู่ภายในครอบครัวของท่านเองค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ หากท่านชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจช่อง แอนนี่สตอรี่ ด้วยค่ะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ